ต่อไปก็จะเริ่มลุยทางโค้งนะครับ หลังจากลุยทางน้ำมาแล้วนะครับ ห่างกันไม่ถึงสิบเมตรนะครับ เนี่ยครับ
รองเท้าก็เปลี่ยนสีแล้ว
ครับรองเท้าผมไปแล้วครับเนี่ยไปแล้ว ไปตรงนี้แล้ว <laughs> โอเคครับ ใครชอบแบบนี้มาครับ อย่าลืมนะครับปิตุโกครับ
อันนี้จิ้มยังยังแค่น้ำจิ้มอยู่ครับ เดี๋ยวข้างบนนี่ ครึ่งเข่าเลย
โอ้โห
มิด
มิดเข่าเลยนะ นี่เริ่มต้นนะครับ ที่เห็นนี่เป็นมองในกล้องนี่มันทางเรียบๆนะ ที่จริงเป็นทางชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแนวมาเดินฝั่งนี้ก่อน มันจะแห้งกว่าหน่อยนึง ก็ดูลายดีๆ งั้นก็จะลื่นได้นะครับ แล้วยิ่งแบกสัมภาระมา ทำให้ยิ่งง่ายใหญ่ ลื่นง่ายใหญ่ฮะ โอเคนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ